เตรียมพันธุ์ข่าไว้ปลูกค่ะ มันจะออกประมาณนี้นะคะ ใหญ่มากเลยนะคะดูนะคะ กอนี้ ก็เหลือไว้ที่หลุมประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปพรวนดินใส่ปุ๋ยต่อนะคะ นี่คือพันธุ์ข่าแดงใหญ่ที่เราเตรียมไว้จะลง เราลงแปลงนะคะ ขยายพันธุ์ของเราเองค่ะไม่ได้ซื้อค่ะ ตอนคุณแม่ซื้อมา กอเล็กนิดเดียวนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ตอนนี้ขยายมาสองปี ปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะคะ จาก หนึ่งพันสองร้อย บาท ตอนนี้เราขาย ได้มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย บาท และพร้อมที่จะขยายพันธุ์ของเราเอง เดี๋ยวเรามาติดตามดูนะคะว่า พันธุ์ข่าที่เราเตรียมไว้เนี่ยจะปลูกได้กี่ร่อง เหลือสี่กอประมาณนี้นะคะ ยังไม่ได้เอาขึ้นค่ะ ไว้ให้คุณแม่ทำร่มค่ะ ดูนะคะ นี่ค่ะสี่กอที่รอบอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือร่ม ทำร่มไว้ นั่งฟันค่ะ เตรียมพันขาขยายค่ะ ที่นั่งของคุณแม่ค่ะน่าสงสารมากเลย เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะคะ ว่าจะปลูกได้เยอะไหม พันธุ์ที่เราเตรียมไว้เองนะคะ